ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสด
สวัสดีทางีช่องป้าต่อยด้วยนะครับ
ช่องมาวิน
วันนี้นะครับท่านผู้ชม
กับป้าต๋อยด้วยนะคะ
จะพาท่านผู้ชมมาตามต่อนะครับ ที่ ต้นมะขามตาป้อม ต้นมะขามลุงป้อมนะครับท่านผู้ชมที่ หนุ่มอาม กระเป๋าใช่นะครับเพิ่นมาขอเลขขอโชคลาภอยู่นำต้นมะขามตาป้อม ซึ่งงวดวันที่1พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ เข้าทั้ง3โตทั้ง2โตนะครับ951 แล้วก็ 63 นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวงวดนี้นะครับสิพาท่านผู้ชมมาตามต่อซึ่ง หนุ่มอาร์มเพิ่นได้ไลฟ์สดแล้วก็ถ่ายคลิปลงไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ผมกับป้าต้อย มาที่หลังนะครับกาสิมาถ่ายทำคลิปตัวนี้ เพื่อเอาโชคลาภไปฝาก FC ทั้งบ้านที่กำลังรอชมอยู่นะครับ ผมสิพาท่านผู้ชมนะครับมาขอโชคนำพ่อลุงป้อม เดี๋ยวมาขอนำกันนะครับ ว่าพ่อลุงป้อมเพิ่นสิให้โชคให้ลาภบ่นะครับ ว่า งวดที่แล้วเพิ่นให้เข้าทั้ง2โตทั้ง3โต
งวดนี้เป็นงวด ที่
งวดนี้เป็นงวดที่2ของงวดวันที่16พฤศจิกายนพ.ศ. 2566นะครับ มีป้าต้อยเป็นอธิษฐานนะครับโดยการจุดธูปเสี่ยงทายขอโชคลาภนำ พ่อลุงป้อมนะครับนำต้นมะขามพ่อลุงป้อม หรือต้นมะขามตาป้อมนะครับ เดี๋ยวว่า จุดธูปกราบไหว้บอกกล่าว เพื่อขอโชคขอลาภนะครับท่านผู้ชม ลุงอามเพิ่นไปธุระนะครับ เดี๋ยวก็สิมาได้ยินเสียงรถนะครับได้ยินเสียงรถตู้กำลังมานะครับท่านผู้ชม เสียงรถตู้กำลังมา กำลังมาที่อยู่นะครับท่านผู้ชม
แต่ว่าคือวัดแรกเด้ ของวดแรกก็ให้เลยแหละ เนาะ ของวดแรกต้นมะขามพ่อลุงป้อมให้เลย สามโตสองโตเข้ามาเต็มๆ เลยค่ะท่านผู้ชม
หม่องต้นมะกำตาแดงก็เข้านะท่านผู้ชม เลขที่ป้าต๋อยเห็นอยู่ตรงต้นมะกำที่ป้าต๋อยเห็นเป็น 957 ผมก็พูดในคลิปอยู่ว่า
957 957
7 กับ 1 เป็นพี่น้องกันนะครับ 957 หรือ 951 เข้า 3 ตัวตรงเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวงวดนี้นะครับ ผมจะไปตามต่อให้ด้วยนะครับต้นมะกำตาแดง แต่วันนี้นะครับ จะพาท่านผู้ชมมาขอโชคลาภกับ
ต้นมะขาม
ต้นมะขามก่อนนะครับท่านผู้ชม ไปนะครับ เดี๋ยวจุดธูปกราบไหว้บูชาก่อนนะครับ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ
สา ธุสาธุสาธุเด้อพ่อลุงป้อมเอ่ยมื้อนี้ลูกหลานทีมงาน ช่องมาวินชาแนลพร้อมด้วยป้าต๋อยคนมีเส้น
ค่ะ
ก็ได้เดินทางมาเพื่อมาขอโชคขอลาภเพื่อมาสักการะกราบไหว้อยากได้โชคลาภนำพ่อลุงไปฝากไปตอน FC ทางบ้านที่กำลังรอชมรอคอยรอความหวังจากต้นมะขามพ่อลุงป้อมเพราะงวดที่แล้วพ่อลุงให้เข่า3โตทั้ง2โต 951พร้อมด้วย63งวดนี้ลูกหลานจังมาตามต่อขอโชคไปฝากไปตอน FC หลังจาก FC หลายท่านก็ได้โชคได้ลาภนำพ่อลุงป้อมคิดว่างวดนี้พ่อลุงก็สิให้คือเก่า งวดนี้ตรงกับงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 ขอให้ได้3โตตรงๆคืองวดวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเด้อพ่อลุงเอ้ยสา
สาธุสาธุสาธุสามตัวตรงๆเด้อ
จะให้ป้าต้อยเขย่าเซียมซี่นะครับท่านผู้ชม ขอโชคลาภนะครับเดี๋ยวจะไปเบิ่งดูต้นมะขามพ่อลุงป้อมนะครับ ว่า
สาธุ
จะเห็นเป็นเลขตัวใดบ้างนะครับท่านผู้ชม
พ่อลุงป้อมมื้อนี้ลูกหลาน ช่องมาวินกับช่องป้าต้อยก็ได้ ตั้งใจมาหาพ่อลุงมาขอโชคขอลาภขอสามตัวตรงๆเลยเด้อสิให้ตัวใดก็หยิบมาเลยสามใบเด้อสาธุ ออกมาแล้ว
หมายแรกนะครับท่านผู้ชม หมายเลข7นะครับ หมายเลข 7นะครับ
หมายเลข 7ค่ะ
หมายเลข7 7กับ1พี่น้องกันไหมครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูหมายที่2นะครับ
โอ้ถูก
ไม้ที่2ออกมาแล้วครับ
เอา
เอ้าคือบ่มีตัวเลข
ปีนเบิ้ง โอ้ย
โอ้มันอยู่ทางพี่ หมายเลข3ครับ
หมายเลข3 ค่ะหมายที่ 2
หมายเลข 3 โอ้ต้องปีนท้องนะครับท่านผู้ชม ปีนท้องไม่ใช่เลข3ไม้ที่3ออกมาแล้วครับ หมายเลข3ครับท่านผู้ชม หมายเลข3ครับเป็น733นะครับ733
733
ตามนั้นครับ
7กับ1พี่น้องกันบ่
ถูกต้องครับหรือ133ก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวกสิพาท่านผู้ชมไปเบิ้งเลขธูปแล้วก็เบิ้งตามจุด
แต่ว่าเห็นตัวเลข
นะครับท่านผู้ชม
เออ
เห็นชัด
เห็นตัวเลขคืออะไร
นี่นะครับท่านผู้ชม
มี8มี9มี5มี8มี9
895
แม่น
แม่นครับท่านผู้ชม
เอ้า ตรงกันกับเลขถูกนุ่มอาม
เลขธูปของนุ่มอามมันมาขอนะ
แม่นคนที่มาไล่สดไหมเออ เอาโอ้ยยังขึ้นให้เห็นอยู่เลยน่ะ
ไป เดี๋ยวหันกล่องมา ถ้าท่านผู้ชมไปเบิ้ง
ค่ะเดี๋ยวกลับกล่องไปเบิ่ง
กล่องให้ดูนะครับท่านผู้ชม
แต่ว่าเลขงาม
โอเคนะครับ
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม
8 9
ไปเบิ่ง จุดต่างๆตามจุดต่างๆเนาะค่ะเนาะว่าพอลุงป้อม หรือต้นมะขามพ่อใหญ่ป้อมเพิ่นสิให้ตัวใดเนาะค่ะ ซึ่ง ถ้าว่าป้าต้อยเห็นเป็นตัวเลขเนาะค่ะท่านผู้ชม เห็นตัวเลขขึ้นชัดมากเลยค่ะ นี่เนาะค่ะก็ต้นมะขาม ต้นมะขามให้โชคเนาะค่ะ งวดที่แล้วนุ่มอามมาขอ เข้าทั้ง3โตทั้ง2โตค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ป้าต้อยกับมาวินก็จังได้มาขอ กับต้นมะขามเนาะค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งเนาะค่ะตามจุดต่างๆว่า พอลุงป้อมเพิ่นสิให้ตัวใดแต่ว่าป้าต้อยเห็นแล้ว
นี่นะครับท่านผู้ชม เป็น985นะครับ985เห็นบ่เจ๊ต่อย ผมอามจุดธูปได้
ไปเนาะค่ะ เดี๋ยวจังถ้าไปเบิ่งเลขธูปเนาะค่ะเนาะ
895นะครับ
ว่า พ่อใหญ่ป้อมเพิ่นสิให้ตัวใดเลขธูปกับต้นมะขามให้โชค แม่นค่ะท่านผู้ชม ของวดแรกกับเขาเลย นี่ก็เป็นงวดที่สองเนาะ
นี่สองที่ต้นอยู่ อีกแล้วก็เห็น เป็นตัวไหนอีกไหม
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขธูปที่นุ่มอามมาจุดขอก่อนหน้านี้ที่เป็นไลฟ์สดเนาะค่ะ895แต่ว่าเลขป้าต๋อยกับมาวินมาขอ กับต้นมะขาม พ่อลุงป้อมเนาะค่ะ เลขที่ได้กับ900นะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ
ผู้ชมท่านผู้ชม
ในการรับชมนะคะ
ผมเห็นตรงนี้จุดตรงนี้เพิ่มอีกตัวหนึ่งตัวเลข
เลขสวยเนาะค่ะท่านผู้ชม ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเนาะค่ะเนาะนี่
เป็น 24 นะครับท่านผู้ชม 24
อ๋อ2นี่บ่2 4 5หรือ4 6นี่
เออใช่245หรือ246นะครับท่านผู้ชม
เอองามเนาะ
คือชัดมากเลยครับท่านผู้ชม
เลขขึ้นชัด
เอาตามนั้นนะครับ
นี่เนาะค่ะ
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม ป้าตัวเลขตรงนี้งามครับ ถึงจะงามได้ชัดชัดมากเลย2นี่เป็นเกียรติกระไดได้แค่ต่อยนี่
เด้ เลขสวยเนาะค่ะ
245หรือ 246หรือ745 หรือ 746 นะครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งเนาะค่ะ ใส่
นี่ตามนั้นนะครับ ต้นมะขามนะครับ ต้นมะขามตาป้อม หรือพ่อลุงป้อมนะครับท่านผู้ชม เนี่ยป้าต่อยเรากำลังซองบนอยู่นะครับ
เดี๋ยวหาเบิ่งก่อน หาเบิ่งก่อนตามจุดต่างๆก่อนว่า
ครับ
หม่องใดเห็นใดเห็นเป็นตัวใด
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะได้กราบลานะครับ FC ทางบ้านแล้วก็ ลุงป้อม
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
ท่านนะครับ FC ทุกทางบ้านทุกท่านโชคดีร่ำรวยปังๆทุกท่านทุกคนนะครับต้นไฟฉายผมเป็นไล่น้ำ
เลขที่ต้นบักขามเนาะค่ะนี่
แป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม
เห็นเป็น 895เนาะค่ะท่านผู้ชม
ขึ้นเป็นไล่
นี่เนาะค่ะ895ชัดมากค่ะท่านผู้ชม เนี่ย
ปิดไฟเลยสำหรับไฟสายมันเป็นไล่น้ำนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะได้กราบลาท่านผู้ชมทางบ้านไปแล้วนะครับ
895 นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดก็เบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะ หรือว่า
สำหรับ งวดนี้นะครับ
ท่านผู้ชม FC ท่านใดเห็นแตกต่างกับเม่นมาเนาะค่ะเนาะ
ของงวด วันที่ 16 พฤศจิกายนพ.ศ.
เพื่อ
2566 ขอให้ FC ทางบ้านโชคดีปังๆร่ำรวยทุกท่านทุกคน
ดวงแต่ละคนบ่คือกัน ทางทีมงานก็เห็นเป็นตัวหนึ่งแล้วก็ไอ
ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับทางช่อง มาวินชาแนล ป้าต๋อยคนมีเซนส์ทีมงานรถ
FC ทางบ้านก็เห็นเป็นอีกตัวหนึ่ง
ตลอดบันเทิงด้วยนะครับ
ดวงแต่ละคนโชคแต่ละคนบ่คือกันเนาะค่ะ
สุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เอามาวินเพิ่นเห็นอยู่หม่องใดแน่เนาะนี่เนาะหาเบิ่งก่อน ป้าต้อยบ่ทันได้เห็นเนาะค่ะเนาะ ซื้อใดเนาะนี่เนาะ แต่ว่าเหลียวตาเป่าคือเห็นอยู่ อ๋อนี่เห็นแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม นี่245
เลข2เป็นเลข7ก็ได้ดีแก่ต่อย
เฮ้ยเป็นเลข7ก็ได้บ่
เป็น 245หรือ246หรือ 745 746
อ๋อ เออเนาะเป็นคือเลข7 245 246หรือว่า745 746เนาะค่ะ เลขสวยเนาะค่ะท่านผู้ชมเนี่ย2กับ7 2เป็น7ก็ได้ค่ะท่านผู้ชมเนี่ย โอ้สาธุเด้อพ่อลุงปอมขอ3ตัวตรงๆปังๆอีกเด้องวดนี้ งวดวันที่16พฤศจิกายน2566นี่ ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้าน ทุกๆท่านเนาะค่ะโชคดี กับต้นบักขามให้โชคเนาะค่ะ เลขธูป กะ900เนาะค่ะ เลขเซียมซี่กะ733หรือว่า133เนาะค่ะท่านผู้ชม เนี่ย ก็ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้ท่านผู้ชม FC ทางบ้านทุกๆท่าน โชคดีเนาะค่ะ อย่าเจ็บอย่าจนให้ร่ำๆรวยๆให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดปีตลอดไปเด้อ งวดสิมาขอให้ได้โชค ถึงรางวัลที่1เด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ